ครั้งแรกของงาน Commart ที่เรามาแต่งคีย์บอร์ดของตัวเองได้ Loga เล่นใหญ่มากทุกคนกับคอนเซปต์แต่งไหมคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกแต่งคีย์บอร์ดง่ายๆใน 3 ขั้นตอน เดี๋ยวเราลองไปแต่งกัน ขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องมาเลือกเคสคีย์บอร์ดกันก่อน มี 2 สีให้เลือกก็คือตัว Bright Snow แล้วก็ตัว Blue Dream ขั้นตอนที่ 2 ไปเลือกสวิตช์ซึ่งสวิตช์นี้จะเป็น Mechanical จากทาง Loga มีทั้งชาไทยที่เป็น Tactile Switch นมเย็น Linear Switch และสวิตช์ใหม่ล่าสุดนมสดที่เป็น silent เสียงเงียบกว่าตัวนมเย็นนั่นเอง ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาเลือกเซต keycap ที่ชอบบอกเลยมีหลากหลายแบบมาก บางลายเนี่ยก็มาจากคีย์บอร์ด Loga รุ่นก่อนหน้านี้ด้วย มาครบทุกสไตล์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายหวานหรือว่าสายเท่ๆ พอเราเลือกได้แล้วก็สามารถที่จะให้ทีมงานประกอบให้เราพร้อมใช้ได้เลย หรือว่าจะเอาไปประกอบที่บ้านก็ได้ขั้นตอนง่ายๆ พร้อมกับสนุกด้วย แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้คีย์บอร์ดที่สามารถเลือกได้เองตามใจชอบของ FreshZ เนี่ยแต่งออกมาเป็นตามนี้ทุกคนสามารถไปแต่งตามกันได้